ปีแล้วเนี่ยเพิ่มมากกว่าปี 56 ตั้งประมาณทั้ง 9% ที่มีเงินตั้งหลายแสนล้านบาทนะครับ เฉพาะด่านที่แม่สอดด่านเดียวเนี่ยนะครับก็มูลค่าการค้าเนี่ยก็ หลายหมื่นล้านนะครับและยังมีด่านต่างๆอยู่ พม่านี่นะครับเป็นประเทศที่ขณะนี้นี่นะครับทั่วโลกกำลังจับตามองว่าจะเข้าไปลงทุนอย่างไร เงินลงทุนทางด้าน FDI นะครับคือ Direct Foreign Investment นั่นคือเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในพม่าเนี่ย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนี่นะครับตอนนี้ ได้ยินใช่ไหมครับได้ยินไหมครับขณะเดียวกันตอนนี้นี่นะครับที่อินเดียเนี่ยนายกรัฐมนตรีอินเดียเนี่ยได้ประกาศเส้นทาง ระหว่างหมู่บ้านโมเร่ในอินเดีย นะครับมาถึงพม่าแล้วก็เข้าไทยที่แม่สอด ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ 3,000 กิโลเมตรนะครับเส้นทางเส้นนี้ประเดี๋ยวบ่ายนี้ถ้าผมหา รูปมาให้ดูทัน ผมก็จะเอารูปมาให้ดูเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้นั้นผมไป survey มาแล้วนะครับระหว่าง จากหมู่บ้าน ตามูกับหมู่บ้านโมเร่นะครับซึ่ง ตะกี้นี้ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็เจ้าที่เสียงหายไปไหนทำให้ผมพูดตั้งนาน ก็ปีนี้ครับพูดใหม่แล้วกันนะครับว่าเหตุผลที่เราเลือกพม่ามาเป็นหัวข้อหนึ่งในการจัดสัมมนาในวันนี้ก็เพราะว่าขณะนี้เนี่ยพม่าเนี่ยนะครับ เป็นประเทศที่ ทุกๆประเทศจับตามองครับ มีเขตเศรษฐกิจพิเศษหลายเขตอย่างเช่นที่เจ้าผิวนะครับซึ่งเป็นท่าเรือที่ใหญ่มากที่จีนไปสร้างไว้แล้วก็มีที่ลาวานะครับและความจริงแล้วเนี่ยทางพม่าเนี่ยนะครับเขามีเขตเศรษฐกิจพิเศษของเขานะครับแต่เขาไม่ได้ตั้งกรรมการร่วมฝ่ายไทยเข้าไปก็คือที่เมียวดีก่อนจะข้ามแม่สอด เขามีเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งสร้างขึ้นมานะครับสินค้าไทยส่วนหนึ่งเวลาจะข้ามจะส่งไปที่ย่างกุ้งนะครับส่งไปที่มันเรเนี่ยก็จะไปเก็บไว้ที่ฝั่งเมียวดีเอาจากแม่สอดไปเก็บไว้เขาจะมีคลังสินค้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็สินค้าไทยเนี่ยก็จะไปเก็บที่นั่นเป็นคล้ายๆเป็น DC เป็นศูนย์กระจายสินค้าและจากนั้นก็จะกระจายจาก ฝั่งเมียวดีเนี่ยเข้าไปในย่างกุ้งนะครับ จำนวนเงินลงทุนของต่างชาติที่เข้าไปในพม่านั้นในช่วงหลายปีผ่านมามีเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็คือ FDI ก็คือ Foreign Direct Investment นะครับเป็นเงินลงทุนจากต่างชาติเข้าไป แล้วก็ขณะเดียวกันนี้นะครับในส่วนของการค้าระหว่างไทยกับพม่านั้นเพิ่มสูงขึ้นทุกปี นะครับ